สวัสดีครับผมผมนกเก้า Perfect Car นะครับวันนี้เรามานะครับอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับที่แบบเรียกว่าสดๆร้อนๆเลยเพิ่งเข้ากันมาเลยนะครับก็คือนี่นะครับผม เจ้าสี่คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาไวๆนี่เองนะครับผมทุกคนเป็นเจ้าของได้นะครับเป็นเจ้าของได้นะวันนี้ได้เลยนะครับทุกอาชีพทุกจังหวัดนะครับไม่ว่าอาชีพอะไรนะครับเกษตรกรรับเหมาค้าขายได้หมดลองโทรมาปรึกษานะครับนี่ครับมาอัปเดตตัวรถกันนะครับผมก็คือนี่ครับผม ตัวนี้เข้ามาใหม่เลยนะครับปี สองพันสิบหก สองจุดสี่ นะครับผมอันนี้ภายในยังไม่ต้องดูนะครับดูแค่ภายนอกก่อนนะครับผมผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเป็นเจ้าของได้ออกรถก็เหมือนเดิมครับ หนึ่งพัน บาทนะครับรถเดิมแล้วก็สีเต็มนะครับผม แทบจะไม่ต้องเก็บรายละเอียดเลยนะครับผมอ่าต่อไปนะครับหน้าแชมป์นะครับเป็นวิโก้หน้าแชมป์นะครับผมทุกอาชีพเหมือนกันครับเป็นเจ้าของได้หมดนะครับ ผ่อนแค่ เจ็ดพัน สบายๆนะครับในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะอ่าอะไรอย่างนี้นะครับผมว่าถ้าใครมองแล้วก็ต้องการหารถใช้งานนะครับรับเหมาก่อสร้างหรือว่าอะไรเงี้ยลองเข้ามาดูนะครับแล้วก็ลองโทรปรึกษามาที่เก้า Perfect Car นะครับมีพนักงานของเรายินดีรับสายตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมอ่าต่อไปครับผม ล็อกโคปี สองพันสิบเก้า นะครับมีทั้งเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ออโต้เรามีทั้งสองอย่างสีดำแล้วก็มี อันนี้อยู่ที่หมื่นต้นเหมือนกัน หนึ่งพัน บาทเหมือนกันครับออกรถนะครับทุกอาชีพครับทุกอาชีพทุกอาชีพเลยนะครับไม่ว่าค้าขายรับเหมาอะไรได้หมดนะครับนี่ครับเพิ่งเข้ามาหมาดๆเลย ที่อื่นไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือที่เนี่ยสองคันแล้วนะครับที่มาใหม่นะครับแล้วยังมีอีกเยอะที่ว่าเรายังไม่ได้รีวิวบอกลูกค้าไปเนาะถ้าสนใจนะครับอย่างที่บอกนะครับโทรเข้าเก้า Perfect Car นะครับได้ทุกเวลาเลยครับมีพนักงานตอบเพจตลอดเลยนะครับผมไม่ว่าจะปรึกษาเคสหรือว่าปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์อะไรประมาณนั้นนะครับผมเรามีเขาเรียกว่าแล้วก็มี marketing นั่งประจำโชว์รูมอยู่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่เดินเข้ามาชมรถที่นี่นะครับนะครับใครอยากเป็นเจ้าของนะครับรีบเลยครับจะปีใหม่แล้วเนาะหารถไว้เที่ยวหรือว่าหารถไว้ทำงานรีบเลยครับฝากด้วยนะครับผมผมนกเก้า Perfect Car นะครับเบอร์โทรผมก็ศูนย์ เก้า แปดนะครับหนึ่ง หก สาม ศูนย์ หก ศูนย์ หกโทรมาได้ตลอดเลยนะครับไม่มีวันหยุดเนาะอยากดูรถวันไหนโทรหาผมนะครับหรือว่ามาที่นี่เลยก็จะผมก็จะประจำอยู่ที่นี่แหละครับเจอผมทุกวันไม่มีวันไหนที่ไม่เจอผมนะครับท่านใดสนใจติดต่อได้เก้า Perfect Car นะครับทุกช่องทางนะครับโอเคเนาะงั้นหวัดดีครับผมหวัดดีครับผม